เก็บน้ำผึ้งอีกเหมือนเดิมนะครับ งานนี้นะครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกคนนะครับ มาดูการวิธีเก็บน้ำผึ้งนะครับ
เก็บผึ้งอีกแล้ว
น้ำกันนะครับ พี่น้องผู้ที่อยากเลี้ยงนะครับผึ้งน้ำผึ้งไว้กินเองนะพี่น้อง ผึ้งโพรงป่าเลี้ยงง่ายๆสบายๆสไตล์บ้านๆเท่านี้แหละ ทีมงานเก่านะครับ ประธานโจเหมือนเดิมนะครับมาเอาให้มื้อนี้นะมาเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งให้จบคลิปนะครับ วิธี เก็บน้ำผึ้งที่เราเลี้ยงในกล่องนะพี่น้องแล้วก็เอาผึ้งเข้ากล่องเลี้ยงต่อไปนะครับ เอานางพญาเข้ากล่องเข้าหลอด
หรือว่าผึ้งธรรมชาติครับ
ผึ้งธรรมชาติ
ธรรมชาติง่ายมาเลี้ยงกับใส่สูตรเดียวกันครับผม
ไป อืม
อ่าครับเอาให้เป็นเลยครับเบิ้งให้เป็นเลย ก็หลังจาก ขังนางพญาแล้วก็เอาไว้จักห้ามื้อครับผมห้ามื้อหกมื้อ ขันเขาปล่อยเร็วก็บ่อยากอยู่ปานใดครับ ก็ทิ้งไว้โดนๆแน่ ก็สังเกตพอสังเกตก็คือ ให้ให้แง้มทั้งหลอดนางพญานี่เบิ่งว่า เพิ่งสร้างสร้างหังนี่ได้จักหังครับผมอย่างขี้ไล่กันได้สามถึงสี่หังค่อยปล่อยนางพญาครับ
มาเบิ่งน้ำกันครับรุ่นไปด้วยกัน
เอาเลย
หางหมายถึงว่าแบบใดเป็นแบบ
วิธีเอานางพญาเขาหลอด
หางที่มันสร้างขึ้นมาใหม่
เลี้ยงต่อไปนะครับ
หางที่มันสร้างขึ้นใหม่ครับ
เมื่อเราเอากล่องนี้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ก็มีกล่องสำรองเหมือนเดิมนะครับ
มันถึงเนี้ยกระมังอีเตะ
ถ้าว่ามีกล่องสำรองบ่ได้เด้อครับต้องมีกล่องสำรองมาวางไว้รอนะครับ ให้จับนางพญาเข้านะครับ จับนางพญาเข้าหลอดแล้วก็ถึงงานก็ตามไปนะครับ โอเคครับ ลงมือ
โอ้สีเสียมไม่ไหล
ลงมือลงมือเจ้าได้มือนี่ เล่งควันดำครับ
โอ้สีเสียม
ไปหลายมองมือนี่พี่น้อง
โอ้หมดไหม อื้อ
หมดขึ้นฐานเด้
ใช่ไหนล่ะ
เนี่ย ขนาดมัด ผ่าใส่น้ำมันเครื่องไว้ยังขึ้นเลยหมดนะครับ
ใหญ่
แต่ว่านี่เนื่องจากว่าเราเลี้ยงอยู่โดนนะครับหมดก็เลยบ่สามารถที่ไปทำลายผึ้งได้
อันดับแรกก็ วางหลังตะแคงก่อนครับผม
วางลัง แต่แข้งลังล้อนะครับขึ้นฐานเก่าอีกแล้วครับ
เอาหลอดนะครับผม
หลอดศีรษะ
ขอหลอด
นี่ได้หลอดนะอ่ะ เตรียมหลอดด้วยนะครับ อยู่ใต้ ห่มลำไยหลังบ้านนี่แหละครับ เลี้ยงสบายสบายบ่ได้เกี่ยงแย่คือไก่ <laughs> อย่างง่ายๆหากินเอง เอา คือมาวนเวียนจังหัวปีเถอะล่ะ ส่งให้ตัวนี้เอาแม่นึงเอาตัวนี้ไหม ใส่หัวเข่าภาพเลย
ได้เซรุ่มละ
ได้แล้วโอ้ยเจ็บเลยบัดนี้ เอา เอามาเจงเถอะล่ะ ตายซื่อๆ ใส่หัวเข่า ภาพเลย โอ้ อยากไล่ได้เนี่ยเด้อ ประธานโจย
ครับ
ระวังระวัง ใส่กาบักเผาแห้งนะครับพ่นควันนะครับใส่สมกพ่นควันนะครับมันจังบ่เป็นพิษเป็นภัยต่อผึ้งเฮานะครับ ถ้าบ่พ่นกะดุนะครับดุไล่มันจะตอดเฮานะครับ โอ้ยน้ำไหลบ่เนาะเนาะ อันนี้เอาผึ้งจากของเองนะครับ
แยกห้างไปหลายห้างแล้วเนี่ย
โอ้แลกไปแยกไปหลายห้างละ หลอดมูลคือเลย
แยกออกหลาย บ่หลอดหลายที่ลังนี่หลอด
เพิ่ง เพิ่งห้างของไงน้ำบ่ใครมีนะครับ
โอ้
แรงอาหารบ่ปานใดก็ครับ
ปีใดกับปีนั้นแท้เนาะเนาะ ของเจ้าของนี่เนาะคือบ่คือของเพิ่นเนาะ โอ้ยมันสิห่างกันเท่านี้ไหม น้ำหวานบ่หลายนี่ไหม แม่นบ่ โอ้แต่ว่าลัง
หลอด
ห้องใหญ่โอ้
นู่นนะหลอดเต็ม
หลอดนางพญานะ
บอกไปหลายนะครับแยกไปหลายละ
อันนี้บ่ที่นางพญามันออกไปแยกไปหลายน่ะ
แยกหลายเห็นมันแยกไปที่แยกหลาย
แม่นแล้วแม่นแล้วที่แยกออกไปหลาย
สโมกกบตีดเด้กาบักข้าวแห้งกาบักข้าวเปียก
เฮ้อ กาแฟซะเนาะไหมเนาะ แต่ว่าผึ้งงานบ่หลายเนาะ
ครับ
แสดงว่าแยกมันบ่ แยกแยกห้างออกไปเนาะ
เก็บเลยครับผม
เก็บเลย
เก็บเลยครับผม
โอเคเอาเลย
น้ำเลย
หัวเข่าบ่มีน้ำเลยบ่มีเลยมันน่ะ
บ่มีครับ
โอ้ เกี่ยวกับแรงอาหารดีบ่นี่เหรอ
แรงอาหารนะครับผม
แรง เอ๊ะลักษณะนี้เขาต้องเอาเดือนได้ดี
มันขึ้นอยู่กับแรงอาหารนะครับแรงอาหารหมู่นี้ปกติซ้ำนี่นี่ได้เป็นสิบขวดพวกนี้นะ เก้าขวดสิบขวด อันนี้แรงอาหารแทบจะบ่บ่พอกินแล้วนะว่าง่ายๆแล้ว ต้องปลูกแรงอาหารหลายๆ
ต้องเอาต้นดอกไม้มาปลูกให้หลาย ปลูกดอกทานตะวันดีบ่หือ
ไอ้ชมพู่
ชมพู่
ชมพู่จะเป็นตลอดปีแรงอาหารมีให้ตลอดปี
แบบนี้ ต้องหาชมพู่มาปลูกจากสิบต้น
ครับ เพื่อเพิ่มแรงอาหารซอย
อืม
มันได้กับมีข้าวเดียว
แต่ว่ายกเบิ่งอะคือยังหนักเติบอยู่
หนักหัง จะถอดแล้วเนี่ยจะหนีละ
อ๋อ
เพิ่งจะหนีแล้วครับ
หลังจากมันมีแบบว่าเด็กๆอยู่ มันว่ามันแรงสูงที่ว่าบ่ค่อยมีแบบ ที่มันขยันอยู่นี่เพราะว่าวันนี้มันเริ่ม
มีแค่นี้ แล้วลูกอ่อนมันมีละ
ลูกอ่อนบ่มีแสดงว่า ออกถอดไปหลายแล้ว ถอดแล้วเริ่มได้สิห่างกันบ่
ครับผม
มื้อนั้นไม่เห็นมันบินออกตัว
แหล่งอาหารบ่หลายบ่คุ้มค่าเลยเนาะแหล่งดอกไม้บ่มี ขนาด รังใหญ่ปานนี้โอ้ยตายซื่อ ได้บ่คุ้มเลย แบบนี้ต้องต้องหาต้นชมพู่มาปลูกแล้ว
เตรียมแรงอาหาร
ปลูก
ต้องหาแรงอาหารมาปลูกครับ
เนาะ ที่มันเป็นดอกตลอด
ค่อย
ปลูก
ชมพู่กับเจ็ดแปดเดือนก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับ
อืม ต้องเริ่มแต่เดือนนี้เลยหามาปลูกเลย อ่าแห้งเลย หัวน้ำแทบบ่มี
ถ้าเบิ่งไว้ครับ ระวัง วิธีนี่ระวัง วิธีง่ายจากผึ้งธรรมชาติหรืออยู่ตามโพรงไม้โพรงหิน หรือว่าอยู่ในลำโพงที่จะนำมาเลี้ยงครับ หรือว่าต้นบักพร้าวนะครับ ต้นบักพร้าวต้นบักพร้าวก็จะใช้วิธีเดียวกัน ก็ จะนำไปล้างออกก่อนครับ นำล้างออกเลยครับ
แต่ว่าที่แน่ๆก็ต้องสังเกตนางพญา
ครับผม พอล้างออกเสร็จก็ หานางพญาครับผม
อันนี้ก็หานางพญาไปนำเอารังออกไปนำ สังเกตนางพญาถ้าเห็นก็ต้องจับก่อน ปล่อยหลุดลอยบ่ได้หลุดลอยไปเลย แต่ว่าก็ ก็ได้พวกมันใหญ่รังออกไปหลายรังเลยว่าออกจากรังนี่แหละ ออกจากกล้องนี้ไปนะ ที่ที่มันแยกรังนะเพราะว่า หลอดนางพญามันหลายรังเนี่ย เต็มเลยนะ ที่เป็นหลอดใหญ่ๆหลอดหลอดนางพญาน่ะนะเนาะ
ครับ แยกไปหลายรังแล้วครับ
ครับเนี่ยเป็นเป็นดุมเป็นตุ้มใหญ่ๆเลยครับเนี่ยนี่คือหลอดนางพญาที่เป็น เป็นรูจังป้องอยู่นะครับ นางพญา ฟักตัวแล้วก็ใหญ่ออกไปแล้วครับ
มันผึ่งงามงาม
ครับหลายหลายหลายครับเนี่ยที่เป็นดุมใหญ่ๆครับ คือเป็น
สีงาม
เป็นตัวนางพญาที่ฟักตัวออกไปนะครับแล้วก็แยกรังแยกรัง ก็ไปเข้ารังของเขานะครับเขาเตรียมกล้องรอไว้ข้างๆสวนข้างมันก็ไปเข้าคือเขาครับบ่หนีไปไส ก็ได้เพิ่มกันอยู่ ผิดอย่างเดียวคือแหล่งอาหารนะครับบ่มี นะครับต้องประธานโจก็บอกว่าต้องปลูกดอกไม้ต้นต้นไม้ที่มีดอก
ชมพู่ครับ
ชมพู่เนาะ
ชมพู่ไอ้ขาว จะมีให้ตลอดปี
ได้ตลอดปี
แต่ว่าทับทิมจันทร์จะบ่ปานใดครับปีละครั้ง
อืมเอาชมพู่ขาว เดี๋ยวจาก
นางพญาครับ
เห็นแล้วบ่ นางพญา เจอแล้วครับนางพญาครับ เจอแล้วเจอแล้ว ไปใช่แล้ว ลบแล้วบ่
ที่ยังไงเนี่ย นี่ไงครับนี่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  นะครับ
อ
สวยๆเลยครับ
๋อนี่นางพญาครับ เจอแล้วเจอแล้วจับแล้วทีนี้อู้จะบินจะบิน
เดี๋ยวนะ
หาพวกไหมดิ ยังยังยัง ยังบดบินเลย
นะ นั่งแค่บินนี่
บ่บินบ่
บ่ครับ
ยังจับต้นกล้วยมันนั่งยากอ่ะ
ไปอยู่นี่ละเดี๋ยวเอาออกจาก จากแผงก่อน
เห็นบ่
จะอยู่ฝั่งนั้นละนางพญาจะอยู่ทางนั้นนะ
นางพญาเปลี่ยนทางนะครับจับบ่ทันเมื่อกี้นะครับ
แมงวันบ่นี่ยังนี่
เดือนทั้งเทิงน้ำบ่
ครับแม่นเบิดเลย
เนื้อน้ำบ่น่ะ
น้ำเบิดเลยในตัวนี้ก็น้ำ
อ๋อมันถอดลูกเอาน้ำเขาแล้ว
ครับ
โอเคได้ได้น้ำอยู่สิเนาะ
ครับผมได้อยู่พร้อมที่จะ
ได้น้ำอยู่
พร้อมที่จะทิ่มหังแล้วนี่
แม่นบ่
ครับ
ถ้าถ้าเบิดทุนนี่ก็เบิดทีมหั่งเล่นบ่
ครับกินร้อยอีกอาทิตย์นึงเนี่ยก็กินเบิดแล้วนะครับนี้ละ
คิดโอ้ยเกือบหน่อยเนาะ อืมอันนี้เป็นต้นเดือนเดือนเมษาแล้วไป
ครับ
ต้นเดือนเมษาเลยโอเค ที่นี่สังเกตเบื้องนางพญาไปเลยเนาะ คิดว่าสิบ่ได้น้ำ มีแห้งใจขึ้นมาหน่อย
นางพญาอยู่พี่แล้ว นางพญาอยู่ทางนี้แล้ว
คิดว่าใหญ่มันนี่แล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่า ถึงมันมันมันมาลุ่มทางนี้ ล่ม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 
หานางพญากัน
เมื่อกี้เนี่ยบ่จับครับกำลังโชว์มันแล้วไปก่อนเมื่อกี้เนี่ย บ่จับก่อน ว่าสิโซ่นะครับโชว์นางพญาให้เบิ่ง ก็เลยบ่จับก็เลยพลาดพลาดกันได้
ไปอยู่นี่ละบ่ไปใส่ดอก
แต่ว่าไปใส่เราประธานว่าบ่ไปใส่ เพราะประธานโจเรารู้จัก เคยเอาไปจำนะครับ
นางพญาอยู่หลังกล้อง อยู่ข้างล่าง
รู้ได้ยังไง มันบรรลุมบ่
ผลงานแลนลงรุมเด้เห็นเด้แลนลงไปนี่
อ๋อ นะครับประธานโจแล้วว่าผึ่งงานมัน มัน ลังลงข้างล่างนะครับเนี่ย เพิ่นว่ามันต้องอยู่ล่างแล้ว
ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
ครับครับ โอเคนะครับ ผึ่งงานอยู่ล่าง
นางพญา นางพญาอยู่ล่าง
โอ้ยเขาได้เสือคน อุ้ยเขาไล่ตัวตัวนี้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจับปีนฟ้าล่างขึ้นเบิ่งกันยังบ่ทันพอนะครับ ยังบ่ทันเห็น ยังบ่ทันเจอเลย นี่แหละครับบางเทื่อก็ อยากโชว์นางพญาให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เลยบ่จับ ก็เลยหลุดลอยออกไป ต้อง
ต้องหาไหม
หาไม่หายากจักหน่อยก็
ต้องหลายๆเอาตัวเดียวเนาะครับ
เพราะว่า
<laughs>
<laughs> เออผึ้งมันหลาย
ใจเย็นครับหานางพญา
เพราะว่าผึ้งผึ้งกล้องนี่ก็ใหญ่ครับใหญ่อยู่ จริงๆนางพญาอยู่จุดใดก็ผึ้งงานก็มักไปลุ่มนะครับ สังเกต นะครับ เพราะว่าเฮากับต้องการนางพญานะครับ เพราะว่าถ้าได้นางพญามันก็คือ ดี เฮาก็นำไปเลี้ยงได้ ถ้าบ่มีนางพญามันก็บ่อยู่กับผึ้ง แม่นบ่นี่ผึ้งเอาผึ้งผู้
ผู้ครับ แยกให้พี่น้องเบิ่งนะบางคนก็โทรมาถามว่าผึ้งผู้เป็นยังไงนางพญาเป็นยังไง
อืม ผึ้งผู้ผึ้งผึ้งผู้มันจะโตดำๆนะครับดำๆสั้นๆนี่ครับนี่ครับผึ้งผู้ครับ
ครับ คน คนจะปุ้ม
นี่นี่ครับนี่ครับ นี่คือผึ้งผู้ครับ นี่ตัวดำๆปุ้มๆนี่ครับ
พี่น้องเขาก็โทรมาถามหลายอยู่แยกครับ
ครับ นี่ครับผึ้งผู้นะครับ ตัวดำๆนี่ครับ ดำๆปุ้มๆ หายากจังหน่อยครับเนี่ย ทับผึ้ง บางเทื่อก็หายากมันผึ้งมันหลาย เอาเขาเบิ่งกล้องสำรอง
อืมมันมีดอกเห็นไหม
มีดบ่ เพราะว่าบ่เห็นนางพญานะครับใส่หลายวิธีบัดนี้
แยกถุงก่อนแยกเป็นสองส่วน
ยัง ที่แรกถ้าจับที่แรกก็บ่พลาดหรอกครับเพราะว่าอยากช่วยพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ก็เลยไต่ไปลบลี้ซ้ำ แต่อยู่แถวนี้แหละ นะครับบ่ต้องย่อท้อพยายาม
เข้าไป
อันนี้กล้องแท้นะครับบางเทื่อก็อาจจะอยู่ในกล้องแท้นี่ พลาดนิดเดียวครับหายากเลยทีนี้นะ <laughs> เอาใส่กล่องสำรอง
ไม่ยากหรอกจักน้อย
แล้วก็อยู่กับกล่องเก่านี่ แยกออกสองอัน ระหว่างสองกล่องสิอยู่กล่องใดต้องเบิ่ง ปกติมันจับกลุ่มกันยังไงมันสิอยู่หั่นแหละนะครับถ้าเพิ่งงานไปจับกลุ่มกัน แต่เก่า ใจเย็นๆหึเจอแล้วบ่
นี่
เอาเลยทีนี้นะ จับได้เลย เจอแล้วครับ ปักมือเลย
ปากมือให้รุ่มเอาปิดก่อน
อืม วางเลยวางเลย
มือปิดแล้วน้ำเนอะ
เอ๊ะ เอาแล้ว
จับน้ำเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วว้าว มันห่วงนางพญาครับเพราะจับหลอดปั๊บใส่มือเลย นี่ครับนางพญาครับอยู่ในหลอดนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพิ่งงานกับลุ่มเข้าไปแล้วครับเนี่ย พอถอดถุงมือนะครับเอาเลยนะครับ ช่วงนี้ประธานกับแพ้ผึ้งนะครับช่วงนี้ จักว่าเป็นน้ำยังนะครับแต่ก่อน บ่มีปัญหานะครับ ถึงผึ้งที่ ต่อยเท่านี้ก็บ่บ่บ่เป็นปัญหาช่วงนี้อยากเปลี่ยนนะครับ รู้สึกว่าแปลกๆนะครับ ต้องระวังแล้ว นะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง ถ้าเฮานางพญาเข้าหลอดป๊อบ ผึ้งงานกันลุ่มเข้าไปเลยครับเห็นบ่ นี่เป็นอย่างสี่นะครับเมื่อเฮาเอาหลอดเข้ากล่องเขาก็ นำเข้าไปอยู่ในกล่องเหมือนเดิมครับ ก็สามมือสี่มือห้ามือหกมือเจ็ดมือก็แล้วแต่นะครับเขาก็มีเวลาก็เปิด เอา ปุ๋ยเผายุดปากหลอดออกเขาปล่อยปล่อยนางพญาก็เอาหลอดออกมานะครับ เขาก็ยุดต่อไปนะพี่น้อง
ไปจับเขาหลอกของเก่าเลย
เอาเอาของกองเก่าเลยเนาะ
ครับ วางเก่าเลย
กองเก่าก็ได้ครับ
เพราะว่า ร่างเก่าสะอาดอยู่
ประธานเราว่าลังเก่ามันสะอาดดี ลังเก่ามันสะอาดมันแห้งดีอยู่ครับน้ำหวานบ่ บ่เปื้อนเปื้อนะครับ
มันบ่เปื้อนปานใดครับตัวนี้น้ำหวานมันก็บ่มี
นะครับนี่หลอดก็อยู่ระดับนี้นะครับหลอดหลอดสิอยู่ข้างหน้ากล้องแบบนี้ครับกล้องเขาอันนี้ก็คือหลอดอยู่ข้างบนจังซี่นะครับ ทีนี้ปิดเข้าไปเลยทีนี้เอาเขาบ่ตีฟางเขาดิ ที่ว่ามันหยะกัน
อ๋อได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก มันคนละทางทางหลอดนางพญาอยู่
ทีนี้ก็ลูดลูด พึ่งออกกับปิดได้นะครับ หลอดอยู่จุดนี้
เสร็จแล้วครับผม
ที่นี่มันก็ เข้าไปแล้วครับนั่นนะ พอนางพญาเข้าไปในกันลุ่มเข้าไปเลยครับ เนี่ยแบบเนี้ยพี่น้อง เอาผึ้งนะครับ เก็บน้ำผึ้งเลี้ยงต่อ บ่เป็นเลี้ยงต่อเลี้ยงแจนนะครับเลี้ยงเลี้ยงต่อไปนะครับ <laughs> โอเคครับ
หวานแล้ว
สำหรับ เก็บน้ำผึ้ง นำนางพญาเขาเลี้ยงต่อไปก็สำเร็จลุล่วงนะครับจับน้ำพญาได้ก็สำเร็จ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามชมกันในคลิปเอาผึ้งนะครับผึ้งโพรงป่าผึ้งกองผึ้งเลี้ยง นะครับผึ้งเลี้ยงธรรมชาติ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับ